ตอนพิเศษ พ่อมดมาสอนประดิษฐ์ของวัน halloween สวัสดีทุกคน เราเป็นพ่อมดที่เดินทางข้ามดินแดนมาจากดินแดนเวทมนต์ ของวิเศษวันนี้เป็นของสำหรับการ trick or treat ในวัน halloween เลยนะ เวลาที่พวกเราไป trick or treat เนี่ย เราต้องเอาตะกร้าไปใส่ขนม candy ต่างๆ ใช่ไหม พ่อมดได้นำตะกร้าวิเศษจากโลกเวทมนต์มาสามแบบมาให้เด็กๆเลือกกัน มี Mister pumpkin มี Little Pony แล้วก็มี Baby Boo ที่เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกประดิษฐ์ได้ตามใจชอบเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวพ่อมดจะเสกอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ออกมาแล้วนะ ปุ๊บ อ่ะ ของวิเศษก็ออกมาแล้วนะเด็กๆ มีสามแบบให้เลือก เด็กๆสามารถเลือกได้ตามความสนใจเลยนะครับ ทีเนี้ยอุปกรณ์สำหรับการประดิษฐ์เนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า มีเทปกระดาษนะ มีกรรไกร มีกาว แล้วก็มีเชือก อ่ะ เรามีกรรไกรแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มตัดกันได้เลยนะครับทุกคน ตัดเฉพาะเส้นข้างนอกนะ ระวังอย่าให้เข้าไปข้างใน เราก็จะได้มาเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาพับกันนะครับ พับตามรอยประเลยนะครับ การเริ่มพับนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพับจากตรงที่เป็นสีขาว แล้วก็เริ่มพับตามเส้นประกันเลยนะ อ่ะหลังจากเราพับเสร็จแล้วเราก็มาทากาวกันเลยนะครับ สามารถใช้กาวได้ทุกอย่างเลยที่ติดกระดาษได้ การทากาวเนี่ยเราจะทากาวลงบนพื้นที่สีขาวตรงนี้ เราจะเริ่มติดจากฝั่งข้างบนก่อนแล้วกันนะ ที่เป็นช่องใส่ candy ของพวกเรานะครับ อ่าเราก็เริ่มติดทีละด้าน ติดเสร็จก็นับ แล้วก็จับเวลาไว้สักประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ทากาวเสร็จแล้วก็ พับเอาไปติดกัน แล้วก็ลองนับ หนึ่งถึงห้า นะครับ พอกาวแห้งแล้วเราก็ไปติดที่ด้านถัดไปได้เลย ติดด้านบนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เริ่มเห็นเป็นกล่องแล้วใช่ไหม ต่อไปพ่อมดจะไปติดด้านล่างนะ เด็กๆเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะ อ่ะเราเอาด้านบนวางไว้ก่อน แล้วเริ่มทากาวที่ด้านล่าง อ่าทีเนี้ยพวกเราก็ได้เกือบจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาติดข้างหลังกัน ข้างหลังจะเป็นส่วนที่ท้าทายที่สุดนะ เพราะเราต้องทากาวสามด้านแล้วติดเข้าไปพร้อมกัน อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ทากาวทั้งสามด้านเลย พอทากาวทั้งสามด้านเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเข้าไปข้างในแล้วก็ ติดพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งสามด้านเลยเนาะ อ่าแล้วก็นับจับเวลาหนึ่งสองสาม สี่ ห้า การทำหูหิ้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้ของสองอย่างด้วยกัน อย่างแรก คือ เชือกนะ เป็นเชือกอะไรก็ได้ ของพ่อมดเนี่ยจะใช้เป็นเชือกไหมพรมสีสันสดใส แล้วก็เทป อ่าขั้นตอนต่อไปเรามาเลือกตำแหน่งกันดีกว่าว่าอยากติดตรงไหน เราเอามิสเตอร์ pumpkin เนี่ยมาวาง แล้วก็ เอาเทปแปะเข้าไปเลยจุ๊บ กลับด้านมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็วางเชือกไว้เหมือนเดิม แล้วก็แปะเทป เย้ตะกร้าวัน halloween เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆชอบนะ สามารถทำได้ทุกแบบเลย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ข้างล่างวิดีโอเลยนะครับ อ่าทีเนี้ยพ่อมดขอตัวไป trick or treat ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ บิบบาดี้บับบาดี้บู